มาสวัสดีครับก่อนเร็ว One two three ครับ น้องยูค่ะพี่น้อง เพื่อแม่ๆ พี่ๆ คุณป้า คิดฮอดน้องยู กินแซ่บกับแม่น้องยูทูบนะคะ พี่น้องค่ะ อ้าย มื้อนี้แม่น้องยูทูบพาน้องยู พาย่า พายายย่าพะนะ <laughs> สามีมาเล่นท่งค่ะ เล่นท่งก็นั่งกินคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศมันดีแฮงค่ะ มื้อนี้เฮ็ดซาวข้าวปุ้นใส่ผัก อันบุ้งผักขานะคะ ถั่วฝักยาวลวกใส่เห็ดมานำ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่น้องยูทูบเด้อค่ะเด้อ ผักขาลวก ใส่ไปแซ่บๆ ว่ามันกินแกงเห็ด เห็ดมาพร้อมจ้ะ ช่วงนี้คนก็พากันเก็บเห็ดเผาะนะพี่น้องเนาะ เปิดเป็นเฟซบุ๊กได้ก็เห็นแต่เห็ดเผาะ ของเพิ่นไปเก็บเนาะ อยู่บ้านนี่ล่ะก็มี แต่บ่มีหลาย คือสมัยตะกี้ สมัยตอนเป็นน้อยๆ หลายอยู่ สมัยนี้มันหายาก ฮอดบ่กล้าซื้อกินพุ้นละ บ่แม่นว่ามันแพงเด้ ย้านตาย <laughs> มันสิมีเห็ดเผาะที่มันเบี้ยนะ แบบว่าเพิ่นปลูกเพิ่นฉีดยาอิหยังจั่งซี้นะ มันก็เกิดนะพี่น้อง ตามข่าวล่ะก็เลยย้าน ถ้ากินต้องกินอยู่พื้นที่เจ้าของ บ่ค่อยกล้ากิน ย้านแหม ลูกยังน้อยอยู่ เอา อยู่ เขากินบ่ลูก มาเร็ว มาสวัสดีครับก่อนเร็ว วัน ทู ทรี ครับ น้องยูค่ะพี่น้อง เพื่อแม่ๆ พี่ๆ คุณป้า คิดฮอดน้องยู ก็เลยเอาเข้าคลิปนำ เข้าคลิปก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มานั่งสวัสดีเท่านั้นล่ะ <laughs> เพราะว่ากินบ่ได้ ลองเฮ็ดซาวอันข้าวปุ้นใส่น้ำปลาให้แล้ว อันกินก็บ่เป็นพี่น้องครับ มีแต่หยำเล่น เอามือหยุมเล่นไหมค่ะ อร่อยไหม อยากชิมดูไหม
บู
วัว ไม่ใช่โบ ไม่ใช่หมา เอาไปหายายไป แซ่บค่ะ มีผู้อยากกินนำอยู่ จ่งไว้ก่อน <laughs> บ่ได้กินจ้ะนะ จะเต็มดอก ย้านอ้วนไปหน้า ขออนุญาตจ่งไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิไปนั่งกินนำแม่อยู่ แซ่บแท้ อ่ะพี่น้องคะ แม่น้องยูทูบมากินให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ค่ะพี่น้องคะ เพื่อบ่ได้ลืมหน้าลืมตากันนะ ก็คิดหวังว่าพี่น้องสิคิดฮอดกันอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้ากับกินแซ่บกับแม่น้องยูทูบนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า